สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมื้อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ธุดงค์นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ธุดงค์งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่กับเขาเนาะค่ะ ปู่ให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็หกหนึ่งนะคะคุณผู้ชมกับเขาทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะมื้อนี้จะพามาให้ปู่เน้นปู่ย้ำให้เนาะค่ะ ปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
หนาวบ่ครับ
ก็พอดี
พอดีบ่หนาวบ่ <laughs> เอาครับอ่ายกมือสาธุเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องที่ได้ร่วม ถวายปัจจัยนะครับ หลังคานะครับร่วมอ่าเป็นเจ้าภาพหลังคาปูอ่ะสาธุนะปู
สาธุ ลำลำเรื่อยๆมันมัน
อ่าให้ ให้พรเพื่อนนะครับปู
อายุน้อยสุขังพลังเงินขึ้นไปได้หลายกว่าเก่า
ครับ สาธุ <laughs> นะครับ ปูจะมุ่งเป็นสังกะสีบ่ปู
อันเดียวสังกะสี
สังกะสีอาสาธุบุญกับ เอฟ ซี นะครับเด้อนะครับถ้าอยากจะร่วมนะครับผู้ใดอยากจะร่วมกับ add ไลน์บ่าวเถามาครับ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้า นะครับก็จะได้นำมาถวายปูให้เพิ่มเติมนะครับ add ไลน์มา ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้า อันนี้อึ๊บอ่ะท่านผู้ชมอันนี้
มาคัดได้สองหกแปด
อ่าอันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับ แตกบนแตกล่างเห็นไหมครับผม เก้า เจ็ด มา เจ็ด เก้านะครับหก หนึ่ง ตรงๆนะครับรถทะเบียนทะเบียนรถแห่พระปูว่ากับตัดเอามีหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนะครับผมสามตัวเกือบแตกนะครับเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดนะปูเนาะ <laughs> เอางวดนี้ปูให้ตองวดคือชุดนี้ ปูให้ต่องวดคือชุดนี้ หางเดียว ศูนย์ หก แปด หก แปด เก้า ห้า เจ็ด สาม
มักหลายหกแปดนะ
อะไรก็ปู
มักหลายหกแปด
มักหลายหกแปดเมื่อนั้นไปพ่อลอตเตอรี่ผมก็เอาไว้อยู่ที่ปูหกแปดเห็นปูเน้น
งาน ศูนย์หกแปดสองหกแปด
ครับผม
ตัวมึงก่อนนี่เนาะเออฝันว่าไอ้
ครับ
เขาเอาของไว้ไปถวายพระเนี่ยว่าจะได้สองร้อยหกสิบแปดรูปว่าซั่น
เอายังไปถวายพระปูฝันมาตีเอา
ฝัน
ครับผม
เขาเอาของมาถวายพระหกสองร้อยหกสิบแปดรูปหกแปดอีหรือบ่ซั่นดอกก็ศูนย์หกแปดสองหกแปดนี่นะซั่น
อื ม สองหกแปดปู
เพื่อไว้นะสามตัว
เพื่อไว้เอาปูว่าสองหกแปด
ถ้าที่ในสองตัวก็หกแปดนั่นน่ะ
พอฝันมาเห็นคนเอาของไปถวาย
เขาเอาของมาถวายเขาบอกเอาของเขาบอกเอาของไปถวายนะ
ถวายพระ ครับสองร้อยหกสิบแปดรูปบ่ปู เอาก็ยังหกแปดก็ตรงกันตัวนี้ปู
เออ
ผู้ใดมักสองหกกัด ตัดเอา
ว่ามักหกแปดมา ก็มักมักหลายหกแปด
มักหลายหกแปด
อืม
กับเจ็ดสามนี่บ่ปู
เพียงนั้นละเก้าสามเก้าห้าเจ็ดสามเรื่องเนี่ย
ครับ บ่ได้จุดธูปบ่ปู
เอาซุมกอมันออกเบิดกัน
เอาซุ้มเก่าซุ้มนี่ให้มันออกก่อน
เอาซุมกอมันออกเบิดกัน อันที่มันจะออกมาเพิ่มอีกมันสุดทิ้งด้วย
<laughs> ครับอืม
อืมให้ได้หกแปด
ครับ
มักหลาย
อืม
มักหลายเลยบ่ค่ะปู่
มักหลาย
หกแปด
จะหาได้บ่ล่ะค่ะปู่ติดแปดนี่
อืม
อืม
ครับ หลังคานี่จะจะมุ่งมาไดปู
กะบ่ฮู้กันบ่ทันได้บ้างสร้างเขาพันบ้าง
ครับ สร้างท่านในว่าง นะครับ อ่าก็จะมุ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่แหละครับ
สร้างไปตัดอ้อยอยู่
สร้างตัดอ้อยอยู่ช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะมาทายให้เบิ่งเป็นระยะพี่น้องสาธุบุญกับอ่า เอฟ ซี ที่ได้ร่วมถวายปัจจัยนะครับผมเพิ่นว่าซอยปูมุ่งหลังคานะครับองค์พระประธานยังไม่มีหลังคาเด้อพี่น้องเด้อนะครับปูเพิ่นก็คุ้มไว้อยู่ นะครับ ก็จะค่อยเฮ็ดไปบ่ปู
ค่อยๆไป
ค่อยๆไปปูว่า อืม นี่ โอ้เจอครึ่งงวดที่แล้วนี่แม่ปู นะครับผมเด้อนะครับ
อืมเน้นไปเลย
อ่า มีงวดเก่า
เน้นไปเลยหกแปดนั่นน่ะ
งวดนี้เน้นไปคักหกแปดเลยบ่ปู
เออ
วงเลยบ่ปูหกแปดนี่
วงเลยหกแปดวงเลย
วงหมดปูว่า โอ้จะหาได้บ่ปูแต่ว่าผมได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่
การสมีบ่ทันนะหกแปด
อ่า
บ่ได้ไปเบิ่งปั๊มปตท
มือมือผมเบิ่งมือใด มือว่านนี่บ่ ได้หกแปดอยู่ปูมีแปดหกกับหกแปดผมได้มาอยู่อืม นะครับ
เบิ่ง
สามตัวให้เน้นตัวนี้บ่ปูศูนย์หกแปดหรือสองหกแปด
ว่ามักสองหกแปด
ปูมักสองหกแปดวงตัวนี้ให้ไปเลย
สองหกแปดกับศูนย์หกแปดนั่นน่ะ
อ่า
วงมันทำตัววงด้วย
ครับ
แต่ว่านี่นะหกแปดนั่นน่ะ
หกแปด
สองตัว
สองตัว
สองตัวบนหกแปดไว้ครับว่าตัวสามมันน่าจะบ่สองกับศูนย์นี่แหละ
อืม ครับผม อืม เน้นคักเลยติปู <laughs> ฝันไว้จากไหนก่อนที่ฝันมาได้ไอ สองหกแปดเนี่ย
เขาไปข้างล่างเขาเขาเอาของไปมาถวาย
ครับ
ไปไปอยู่ร่วมกันน้ำเขาละ
ครับ
สองร้อยหกสิบแปดองค์
ครับ
เขามา
เอาปู
ถวายฮะ
และเลขที่ปูส่งให้ผมหมู่ว่านนี่เมื่อคืนเด้
มาส่งผิด
ส่งผิดบ่ปู บ่แม่นบ่ตัวนั้นน่ะ
คือสิบ่แม่นเลยกดผิด
บ่แม่นแมันบ่
บ่แม่นดอกว่าสันสิลอง
อ่า คือตัวนี้เลยบ่เปลี่ยนแปลง
นั่นตัวนั้นแหละ
สองหกแปดย้ำหมดเลยปูว่า
นั่นเราสองหกแปดศูนย์หกแปดนั่นแหละ
ครับอืมอันนี้ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอืม
มามาหลายตัวดอก
บ่หลายตัวมันบ่ปู สองตัวกะหกแปดเก้าห้าเจ็ดสาม
นี่นะอาจเป็นหาหาเก้าก็ได้
ครับเก้าหากับตัวน้
เพราะว่าเก้าเพราะว่าเก้าหลักสิบดับว่าซั่นแม่นบ่เก้าหลักสิบดับว่าซั่นได้เซียนว่าเด้อเนี่ย
<laughs> ำเซียนมาคือว่าให้กะกะให้กันกับตัวไว้น้ำ
อืม
อ่าท่านผู้ชมเอา
เจ็ดก็ หลักสิบดับว่าซั่นแสดงว่ามันบ่มาหลักสิบมันอาจสิมาหลักหน่วยนั่นนะ
อืม
มันอาจจะบ่
เซียนทั้งใดว่าเดี๋ยวนี้ปูเก่ากับ
จักแล้วเซียนเขาว่าเซียนเขาว่ามานะเลยว่านำ
<laughs> ปลาน้ำ
ว่า
แต่ว่าไปน้ำเซียน
เซียน
นำเซียนซื่อๆ
อ่า
<laughs>
ก็ว่าเก้าดับหลักสิบ
อืม
ปูแล้วว่าถ้าเก้าหาจะเป็นหาเก้า
อืม
อืม
มันก็วนอยู่นี่
ครับ
นะฝันต่องวดนะฝันเห็นครูบาอาจารย์เพิ่นหั้นนะ
ครับ
เพิ่นอายุเก้าสิบห้าปี
ครับ
เจ็ดสิบสองพรรษาเจ็ดสิบสามปีนี่แหล้วเพิ่น
อ่า
อันนี้หั้นนะว่าถ้านับปีเพิ่นอาจจะเป็นเก้าสิบหกหั้นนะ
อืม ครับ
ถ้าปีอาจเป็นเก้าสิบหก
ครับ
พรรษาเพิ่นอาจสิเจ็ดสิบสามจั่งซี้นะถ้ามันมันแต่ว่ามันบ่ได้ถึงบัด
ครับ แล้วเก้าหา
อืมนี่ก็
ฝันเห็นครูบาอาจารย์ได้อพี่น้องเด้อปูว่าเพิ่นอายุเก้าสิบห้าพรรษานี่เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามบ่ปู
อืม
พรรษาปูเลยว่าเอาเป็นเจ็ดสิบสามเพราะว่าพรรษาจะเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแต่ว่าอายุเพิ่นเก้าหาเก้าหกแต่ว่าปูเลยว่าเอาเก้าหาอืมไอ้ศูนย์หกแปดนี่จังไดคือมักศูนย์หกแปด
อืมจักเป็นเลขมักได้เลขธูปนำเลขธูปตัวเก่านั่นน่ะ
เป็นมัก อืมเด็กทูบตัวเก่าแล้วงวดนี้ท่านได้จุดบ่ปู
บ่มันหลายตัวอยู่ตัวเก่าทันได้ออกเบิดอยู่เจ็ดเจ็ดก็ทันได้ออกอยู่
อ
ให้มันอือกสองสี่ศูนย์สี่ศูนย์สองทันได้ออกอยู่ถ้ามันออกซุมนี้เบิดก็
ม ครับผม
แต่มันจักสิออกมาใดก็บ่รู้คือกัน
อืม ครับอืม
ว่าซุมจุดมาทุกตัวมันออกเบิดเดะแต่ว่ามันสิโดนโดนมันสิมาลอยหลังหั้นนะ
ครับผม
อย่างไอ้เก้าเก้าหกก็มาไหลออกเดะเก้าหก
อืม
ไอ้เก้าเจ็ด
ครับ
มันก็มาออกแต่ว่ามันมาไหลหลัง
อืม
มันจุดไว้ตั้งแต่แต่กว่าปีแล้วมั้ง
อืม
ตั้งแต่ถ้าท่านว่าพุ่นนั่นนะไอ้นี่ตั้งแต่สองเจ็ดมันออกมาเจ็ดธันวานี่หก
อืม อืม ครับ
หกเก้านะงั้นเอานะมาตรงนี้
เอาเหมือนปูให้ผมไปอยู่ดีเนาะ
ไปหนึ่งดีลุงจุดแล้วบ่
อืมผมผม โอ้อันนี้ก็หกแปดนี่แหละปู
หกแปดครับก็มันเป็นหก
หกศูนย์แปด
หกเก้ากับแปดเพิ่มมันออกเก้าแปดนั่นว่า
อ๋ออันนี้สองเจ็ดเจ็ด
อืม
อันอันนี้นะแต่ว่ามันแต่ว่ามันออกไปแล้วหกแปด
อ่ะปูบริจุดใหม่นะบางวดเนี่ย
บ่นำตัวเก่าอยู่นั่นบ่
นำตัวเก่าปูว่าเอาท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
อันนี้ว่ามันก็อยู่ใกล้ๆกันบ่เจ็ดสองอันนี้เจ็ดสามสองเจ็ดมันอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ ครับผม
<laughs>
เอาปูเน้นให้แล้วนะครับเนาะปูว่าฝันว่านะครับผมมีคนเอาของมาถวายนะครับเอ่อพระนะครับสองสองร้อยหกสิบแปดรูปนะฮะอันนี้ปูฝันยำเด้อครับฝันว่ามีคนเอาของมาถวายฝันขึ้นไหนปูก่อนขึ้นมันก่อนวันพระนี่บอก
มันเนี่ย เป็น ว่ามัน
นะครับ
เดี๋ยวมันก็ออกมาเดี๋ยว
ฝันว่ามีคนเอาของมาถวายพระ
เก้าเก้าแปด
สองร้อยหกสิบแปดรูปเด้อพี่น้องเด้อ
ออกเก้าแปดมันออกล่างอะ
อ่า
มันออกอะไรเก้าแปดมาแปดเก้า
ค่ะ
ครับ ไอ้เก้าหานี่คือปูฝันเห็นครูบาอาจารย์นะ
อืม
เออ
ครับ
อันนี้บัดมันออก
อ่า เพิ่นอ่าพันเพิ่นอายุเก้าสิบห้าจะเก้าสิบหก
ค่ะปู่
ถ้าสอบตอนใดเท่านั้นล่ะ
นะครับพรรษาเจ็ดสิบสอง นะครับผมจะเข้าเจ็ดสิบสามนะครับปูเน้นหกแปดนะพี่น้องเนาะเก้าห้าเจ็ดสามกับกลับ
เพราะว่า ประมาณก็สร้างอาจเป็นได้เจ็ดเจ็ดสองก็ได้ก็บ่แน่
กันไว้ กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
มาวัดนี้ก็ได้
แคปหน้าจอครับผมกราบขอบคุณขอบคุณปูนะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวจะพา
อ่าคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เทื่อได้โชคนำปู่อีกนะคะคุณผู้ชม ปู่เน้นให้ที่หกแปดนะคะ สามตัวสองหกแปดนะคะ เก้าห้าเจ็ดสามเป็นตัวรองนะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูขอให้ท่านผู้ชมทุกทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ